เข็มที่มีคุณภาพสูงและราคาดีในปัจจุบันนี้ต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้น ยี่ห้อดิกที่ช่างสักมืออาชีพเลือกใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นช่างที่ยังเริ่มได้ไม่นานจนไปถึงช่างที่เป็นมืออาชีพทำงานหนึ่งเป็นหลักหมื่นหลักแสนกันก็ยังเลือกใช้ยี่ห้อนี้อยู่ เพราะว่าเป็นเข็มที่มีราคาถูกและคุณภาพสูง ใกล้เคียงกับเข็มที่มีราคาสูงหลายยี่ห้อกันเลยนะครับ แต่วันนี้สำหรับคนที่ทุนน้อยไปกว่านั้น ผมมีราคาที่ย่อมเยามากกว่าเดิม มาให้ทุกคนที่ทุนน้อยจริงๆ หรือบางคนอาจจะอยากทดลอง แต่ไม่อยากซื้อทั้งกล่อง อยากจะแค่ได้ลองใช้ว่าเข็มมีคุณภาพดีหรือไม่ดีเหมาะสมกับตัวเองแค่ไหน จึงไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อยกกล่อง เพราะเข็ม1กล่องมี 20 เล่ม ถ้าเกิดเราซื้อทั้งกล่องบางที การทดลองอาจจะต้องเสียเปล่า เพราะการทดลองนั้นไม่ได้เกิดจากการอยากรู้แค่ว่าเข็มได้มาตรฐานดีตามที่เราต้องการหรือเปล่า แต่ยังหาความถนัดของแต่ละคนได้อีกด้วย เพราะหลายคนอาจจะคิดว่าเบอร์ของเข็มอาจจะเล็กหรือใหญ่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง จึงเกิดการอยากทดลอง แต่ดันติดปัญหาที่ว่าร้านทั่วไปยังต้องขายเข็มยกกล่องกันอยู่ วันนี้ผมมีราคาแบ่งขายที่ทุกคนจับต้องได้ มาฝากทุกคนไม่ว่าทุกคนจะเพิ่งเริ่ม หรือว่าอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อนี้กันนะครับ ผมจะขอแจ้งราคาเข็ม1กล่องก่อนนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างของราคาว่าเหมาะสมที่ท่านจะเลือกซื้อแบบไหนดี 1 กล่องนะครับผมเบอร์ต่ำสุดจะเริ่มต้นที่ 330 บาทต่อกล่อง 1 กล่องมี 20 เล่ม นั่นหมายถึง 1 เบอร์ 20 เล่มเท่านั้น ราคาสูงสุดคือเบอร์ใหญ่สุด เช่นเบอร์ 23 จะอยู่ที่ราคา 410 บาท หมายถึง 1 กล่อง 20 เล่มเบอร์เดียวเหมือนกัน แต่ถ้าท่านอยากจะทดลองแค่ 1 เล่ม ผมก็สามารถแบ่งขายให้ได้เล่มละ 30 บาท ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนก็ 30 บาททุกเบอร์ ไม่ว่าคุณอยากจะลองเดินเส้นลงสีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ ผมก็แบ่งให้คุณได้เล่มละ 30 บาท หรือถ้าคุณคิดว่าการทดลองแค่1เล่ม มันเป็นการทดลองที่เสียเวลาเกินไป หรือคุณอาจจะเป็นช่างสักที่พอมีงานบ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้รับราคาที่สูงมากจนซื้อเข็มเป็นกล่องได้ ผมก็มีเข็มคละมาแบ่งให้ เงื่อนไขคือใน1กล่อง 20 เล่ม สามารถคละได้สูงสุด 4 เบอร์ นั่นหมายถึงเบอร์ละ 5 เล่ม สูงสุด 4 เบอร์เท่ากับ 20 เล่ม เบอร์ละ 5 เล่ม ในราคา 480 บาท ถ้าคุณมีเบอร์ที่คุณถนัดอยู่แล้ว ก็สามารถคะเบอร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เดียว 10 เล่ม รับแค่ 2 เบอร์ ราคานี้ก็คุ้มสำหรับคนที่มีงบน้อย เพราะคุณจะได้เข็ม 1 กล่อง 20 เล่ม คะได้ 2 เบอร์ สูงสุดได้ 4 เบอร์ ในราคาใกล้เคียงกับเข็ม 1 กล่อง หากไม่เข้าใจก็สามารถทักข้อความเข้ามาสอบถามทางเพจเราได้ ว่าคุณสามารถคะเข็มเบอร์ไหนกี่เล่มได้บ้าง หรือสนใจอยากจะซื้อยกกล่องทางร้านเราก็จำหน่ายในราคาที่จับต้องได้อย่างแน่นอน